ในระหว่างที่รอส้มก็จัดจานแล้วนะจ๊ะ จัดจานก็ใส่ผักสลัดแบบนี้จ้ะ ใส่แครอทแล้วก็ผักสลัด แล้วก็ มะกอกด้วยจ้ะ มะกอกดอง เนี่ยจ้ะ ใส่เพื่อความสวยงามอร่อยกรอบๆนี่จ้ะ สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มพามาทำ panini นะจ๊ะ เป็นขนมปังนั่นแหละจ้ะ ก็เดี๋ยวจะผ่า เดี๋ยวจะผ่าแล้วก็เอาท็อปปิ้ง ใส่ไปข้างในนะจ๊ะ แล้วก็มี มีแฮมด้วยจ้ะ แฮมก็จะใส่ลงไป แล้วก็จะมีชีสจ้ะทำให้สามีทาน แล้วก็มี butter แล้วก็มีน้ำจิ้มสะเต๊ะไก่จ้ะ น้ำจิ้มสะเต๊ะส้มทำเอาไว้ เป็นเมนูใหม่นะจ๊ะ คิดค้นมา คิดค้นทำให้สามีทานนะจ๊ะ แล้วเขาก็ชอบด้วย ก็เลยทำต่อไปจ้ะ แล้ววันนี้จะมาแชร์ให้ เพื่อนๆได้ชมกันจ้า เดี๋ยวส้มไปตามพ่อบ้านมาถือกล้องให้นะจ๊ะว่าต้องทำยังไง ว่าต้องทำยังไงนะจ๊ะ แล้วส้มก็มีเครื่อง ทำ panini ด้วยนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เครื่องซื้อมา ก็เอามาทำ แบบนี้จ้ะ เดี๋ยวส้มจะเปิด จะเปิดไฟให้เขาร้อนๆ จะได้ทำนะจ๊ะ ไปเลยจ้าเพื่อนๆ ไปตามสามีมาเลยจ้า Don't have to see me. Yes. See that. แต่ก่อนจะทำจะเอาไป ท็อปปิ้งใส่ส้มก็เปิด เปิดเครื่อง panini ก่อนนะจ๊ะ ความความสูงความ สูงของเขาก็หมายเลขห้าจ้ะส้มก็จะเอาใส่ไว้หมายเลขสี่จ้ะหมายเลขสี่แล้วเขาก็จะมี นี่แหละจ้ะตัวตัวไฟเขียวๆขึ้นมา ตัวไฟเขียวกับไฟแดง ถ้าเขาพร้อมตัวไฟเขียวก็จะหายไปจ้ะ แล้วก็เอ่อแล้วก็ปล่อยให้เขา เอ่อ เครื่องร้อนแบบนี้ละจ้ะแล้วก็จะมาทำ panini ละจ้ะ ส้มก็ได้ซื้อมา เอ่อซื้อมาสี่สี่ชิ้นจ้ะสี่ชิ้นเขาขายเขาขายลดราคาจ้ะสี่ชิ้น ราคาอยู่ที่หนึ่งปอนด์ยี่สิบห้าสตางค์จ้ะคิดเป็นเงินไทย คิดเป็นเงินไทย ไม่ไม่ถึงร้อยบาทจ้ะก็ดี ก็ประมาณห้าสิบบาทจ้ะเพื่อนๆส้มก็ผ่าออกก็เป็นอย่างนี้ข้างใน แล้วส้มก็จะใส่ butter นะจ๊ะใส่ทา butter ลงไปเนยนะจ๊ะ ทาลงไป แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่เนยก็ได้นะจ๊ะแต่พ่อบ้านส้มชอบ เนยมากเลยจ้ะแต่ ถ้าส้ม ทำกินเองของส้มเองนะจ๊ะ panini นะจ๊ะส้มจะไม่ใส่ butter เลยจ้ะก็จะใส่ เครื่อง เครื่องลงไปเลย เครื่องท็อปปิ้งนะจ๊ะ ก็ใส่ลงไปเลยไม่ไม่ได้ไม่ใส่ butter นะจ๊ะ ก็เอาขนาดนี้ก็โอเคแล้วจ้ะเพื่อนๆ แล้วส้มก็จะใส่นี่จ้ะ น้ำสเต๊ะน้ำจิ้มสเต๊ะส้มทำเอาไว้ หลายวันแล้วส้มก็เอาใส่ช่องแข็งไว้นะจ๊ะ ก็ทาแบบนี้ รับรองว่าอร่อยมากเลยจ้ะเพื่อนๆพ่อบ้านติดใจ ทำให้ครั้งแรกติดใจมากส้มก็จะใส่สองข้างจ้า นี่แหละจ้ะใส่ไปสองข้างเลย จะได้ จะได้ถูกรสชาติทั้งสองด้านนะจ๊ะก็ขนาดนี้ ก็ความหนาความบางก็แล้วแต่เพื่อนๆนะจ๊ะ ส้มก็จะขนาดนี้จ้ะ ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวส้มจะใส่แฮมไปจ้ะแฮม แฮมก็จะใส่ลงไป หนึ่งหนึ่งชิ้นจ้ะก็แฮมก็เป็นแฮมอบน้ำผึ้งนะจ๊ะอุ้ยร่วงลงมา <laughs> เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องกินให้ ให้หมดวันนี้นะจ๊ะ เพราะว่าได้ ออกออกออกมาจาก ออกมาจากถุงแล้วเดี๋ยวมันจะเสียจ้ะ เนี่ยจ้ะก็ใส่ไปแบบนี้เดี๋ยวส้มจะหั่นชีสนะจ๊ะจะจะตัดชีสใส่ลงไป นี่จ้ะเครื่อง ตัดชีส ก็ตัดลงไป ก็เอาแบบนี้จ้ะเพื่อนๆแบบนี้ เครื่องตัดชีสส้มก็ไม่ถนัดนะจ๊ะไม่ถนัด แค่นี้ก็โอเคแล้วจ้ะ แล้วก็จะเอา เอาแบบนี้ แล้วใส่แบบนี้ ไฟยังไม่ยังไม่หายไปเลยจ้ะ ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะจ๊ะ เครื่องก็พร้อมแล้วนะจ๊ะส้มก็จะใส่ลงไปเลยจ้ะอุ้ย ควันออกมาดีจังเลย ก็จะ ค่อยๆนะจ๊ะค่อยๆกดลง กดลงแล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีจ้ะ ห้านาทีก็ มา ตักเสิร์ฟเลยจ้ะเพื่อนๆมาตัดแล้วก็ตักเสิร์ฟเลย ในระหว่างที่รอส้มก็จัดจานแล้วนะจ๊ะจัดจานก็ใส่ผักสลัดแบบนี้จ้ะ ใส่แครอทแล้วก็ผักสลัด แล้วก็ มะกอกด้วยจ้ะมะกอกดอง เนี่ยจ้ะ ใส่เพื่อความสวยงามอร่อยกรอบๆดูสิ แล้วก็ห้านาที ห้านาทีก็ผ่านไปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวส้มจะเปิดเปิดแล้วก็จะตัด ตัดแล้วก็เสิร์ฟให้พ่อบ้านเลยจ้า นี่แหละจ้ะเพื่อนๆโอ้แล้วก็ปิดปิดเตาก่อนนะจ๊ะ ปิดเตาก่อนแล้วก็ เอาขึ้นมาเลยจ้ะระวังร้อนนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะดูชีสสิจ๊ะออกมา ส้มก็จะ ตัดครึ่งนะจ๊ะ ตัดครึ่งแบบนี้ กลิ่นหอมน้ำสะเต๊ะมากๆเลยจ้ะ อืม ข้างล่างยังไม่ขาดเลยจ้ะเพื่อนๆ มีดไม่ มีดไม่ค่อยคม เนี่ยจ้ะ ก็จะได้ขนาดนี้จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาชมพ่อบ้าน ชิมกันเลยจ้า พ่อบ้านก็จะชิมให้ชมนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ร้อนเหรอโอ้
Mm.
ยังร้อนอยู่เลยจ้ะเพื่อนๆแล้วเขาก็มีนี่ด้วยนะจ๊ะ มีเอ่อ อะไรนะจ๊ะ ต้มยำปลาแซลมอนจ้ะ ต้มยำปลาแซลมอนน้ำข้น เพื่อจะได้ซดน้ำนะจ๊ะ นี่จ้ะ เขาก็ พี่รอนชอบไหมชอบพนี่นี่
Mm. Mm-hmm.
อืม เขาบอกว่าอร่อยจ้ะ
Oh, yeah.
อืม
Good, good.
เพื่อนๆถ้าว่างๆก็ทำให้ สามีทานนะจ๊ะแล้วก็ตัวเองทานด้วยจ้ะอร่อยมากๆสูตรพนีนี่สูตรนี้ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีจ้า เดี๋ยวส้มต้องไปกินของส้มบ้างแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับฟังและรับชมนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบเราก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยิ่งยิ่งขึ้นไปได้นะจ๊ะ โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า